คืออย่าให้คนฟังเขาหนวกหูอะแต่ว่ายังมันยังสะใจได้ยังแน่นอยู่สมมติว่าเราไปเล่น indoor ร้านนี้เขาแค่กี่คนแล้วเราไปหวดกันบ้าตายเพื่ออะไรเขาคุยกันสมมติเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องแต่ยกเว้นถ้างานมันๆอ่ะมันซัดได้เต็มที่ที่คนก็พร้อมกระโดด
แล้วก็คำนึงถึงเรื่องเครื่องเสียงด้วยสมมติถ้าเครื่องเสียงมันบางทีมันไม่พร้อมนะเราไปหวดปุ๊บไปมันก็มันก็สู้ไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็ไม่ balance
สมมติว่าเพลงเนี้ยเราเล่นความไพเราะสมมติว่าจันหนึ่งร้องเพลง อีกแล้วที่เมื่อเห็นเธอมาจะตุ้ม ตาย มือกลองเนี่ยต้องฟังนักร้องที่สุดเลยผมเนี่ยเป็นมือกลองที่ฟังนักร้องด้วยฟังกีตาร์ด้วยฟังคีย์บอร์ดด้วยเป็นมือกลองที่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเราต้องฟังอย่างอื่นเราจะสนุกคนเดียวในเมื่อเล่นกับวงไม่ได้แล้วเราไม่ใช่เหมือนเล่นคนเดียวเราต้องเล่นกับทุกคนเขาเล่นอะไรมาเราต่อแทรกเสียบแทรกอะไรอย่างนี้ได้หมดอ่ะพอคำนี้พอคำนี้มามีช่องจะเริ่ม จะเริ่มหาวิธีออกไปอีกแล้ว
ชอบสิตอดเนี่ยชอบ
ต่อนะสายต่อนะ
ถึงแม้มอนิเตอร์บอร์ดดับไป side fill ดับปุ๊บเราไม่กลัวเราคุมให้เขาได้เพราะไม่งั้นมอนิเตอร์ดับทุกคนอยู่แนวหน้าเราจะไม่รู้เรื่องเพลงเราไม่ได้ยินเขาเลยแต่เรา เฮ้ยอะไรวะ
จังหวะนี้จังหวะนี้
แต่เราวิธีการจะฟังนั้นเราก็ลดน้ำหนักเราลงมาเพื่อเราจะได้ยินคนอื่น อืม พอเราไปหวดปุ๊บเราจะไม่ได้ยินเพื่อนแล้ว